เอาละฮะผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เบสบอลนะครับ เดี๋ยวไปดูสูตรตัว อ่า ผมอัดสดๆเลยนะ ไม่ได้สตรีม อ่าเข้าที่เบสบอลเลยนะ ต่อไป เดี๋ยวแล้ว อ่าเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้หายไปแล้ว อ่า ครับผมครับ ครับผม ไป โอเค เรา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ เป็น เริ่มเลย โอเคนะครับก็กลับมาต่ออีกแล้วเช่นเคย เมื่อกี้มันเป็นยังไงครับผม ผมเออนี่มาจากในบ้าน ไหนเอ้ย เอาครับ เอาบักบักบัก ไอ้ตัดตอนที่หายบักเลยอ่า กลับมาต่ออีกแล้วครับเมื่อกี้ ก็กว่าจะออกได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผมนะครับ ว่าต่ออีกแล้ว ครับผม บัก ดูดูนะ ก็ โอเคไม่ต้องเอาชื่อแล้ว เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาต่อ คลิปหน้าจะเป็นของ killer นะ ไปไปไป อืม ไอ้เหี้ย เห็นไหมล่ะแม่งต่อชาติชิบหายเลยไอ้สัส อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวไอ้สัส ล้าง มา แม่งไปแล้วแม่งไปแล้วแม่งไป แม่งไปแล้วครับตอนนี้ ไอ้ชิบหายเอ้ย จะฆ่าจะฆ่าเหรอ อืม ตีกูตีกู โอ้ยสัส หาเรื่องหาเรื่อง เอาเอา เขาว่าตอนนี้มีหวังแพ้สามเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ยไม่เลย อ่ะต้องตายแล้วครับ ตอนนี้เตียงสีฟ้าปะครับ เดี๋ยวที่เรียบร้อยอ่า ไอ้เหี้ยกูเพิ่งมาเองไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยไอ้เหี้ย ขอโทษด้วยนะครับใจ ไอ้เหี้ย อ่าโอ้ก็จบเพียงเท่านี้นะ โอ้ แม่งโคตรผิดหวังเลย แม่งแพ้ อ่ะจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe และติดตามคลิปใหม่ๆไปที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับนี้ bye bye ครับ โอ้โห